สมรภูมิเลือกตั้งซ่อมเขต 3 นครศรีธรรมราชคงจะดุเดือดแน่นอนนะครับ นอกจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐไม่หลีกทางให้กันแล้ว ฝ่ายค้านอย่างเสรีรวมไทยก็จะส่งผู้สมัครลงแข่งขันด้วยครับ เป็นมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นชอบให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยส่งลูกพรรคคือนายจำเริญเสนากันอดีตผู้สมัครสสเขต 3 นครศรีธรรมราชที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่ 6 เมื่อครั้งเลือกตั้งใหญ่วันที่ 24 มีนาคม 2562 ครั้งนั้นได้ไป 1,370 คะแนนนะครับ ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมในเขตเดิมที่จะเกิดขึ้นวันที่ 7 มีนาคมนี้
ถึงแม้เรา จะสู้เขาไม่ได้ทุกด้านนะครับ หมายถึงชื่อเสียงของพรรค นะ ตัว เงินต่างๆนะฮะตัวผู้สมัครเราไม่กลัวหรอกนะครับ นะเพียงแต่ว่าเราเป็นพรรคใหม่ นะ แต่ว่า เราก็สู้นะครับนะเพราะว่า ประชาธิปัตย์ นะก็ เป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะถูกไหมฮะเจ้าของพื้นที่ นะแล้วตอนนี้ก็ส่งน้องคุณเทพไทยลงคะแนนก็มีอยู่แล้ว นะครับส่วนเพื่อไทยเอ้ยไม่ใช่ส่วนพลังประชารัฐนะได้อันดับ2คราวที่แล้วนะครับ ก็สู้กันไปนะครับ แต่ว่าเราก็สู้ด้วยความสุจริต
ขณะที่กลุ่มสสในพื้นที่ภาคใต้ของพลังประชารัฐนำโดยนายรงบุญสวยขวัญร่วมกันแถลงเปิดตัวนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขต 3 นครศรีธรรมราชและเตรียมนำชื่อเสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อเห็นชอบวันพรุ่งนี้ พร้อมกับย้ำถึงเหตุผลที่จะต้องแข่งขันกันตามระบอบประชาธิปไตยและถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการตัดสินใจของประชาชน
มารยาททางการเมืองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับธรรมเนียมที่เขาทำกันอยู่บ้าง ไม่ได้เขียนไว้เป็นกฎหมาย มารยาททางการเมืองในทางรัฐศาสตร์เนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้อง มารยาททางการเมืองนะครับ ในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเราเชื่อว่าพรรคเนี่ยนะครับ พรรคหรือผู้สมัครถ้าเราผิดพลาดแล้วถูกออกไปเนี่ย มารยาทที่ตามมาก็คือจะต้องไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง อันนี้เป็นมารยาททีนี้การเป็นมารยาทพรรคการเมืองในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล แบบของไทยซึ่งเป็นระบบพหุพรรคหรือระบบหลายพรรคเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์อะไรหรือไม่อย่างไรในอนาคตเขาก็ว่ากันไป
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ และไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมติของที่ประชุมประจำจังหวัดนะครับซึ่งก็มีทั้งประธานสาขาพรรคและสมาชิก 200 คนเห็นชอบเป็นเอกฉันท์รับรองให้นายพงศินเสนพงษ์น้องชายของนายเทพไทยเป็นผู้ลงสมัครลงรับเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ครับ